นึกถึงช่วงเวลาที่นักวิเคราะห์ระดับตำนานทำนายการร่วงของคริปโตเมมอย่าง XRP ได้อย่างแม่นยำจนคนทั้งโลกต้องตะลึง และตอนนี้เขากลับมาอีกครั้งด้วยกราฟที่อาจเปลี่ยนเกมทั้งหมด นี่คือเรื่องราวของ Peter Brandt ที่ไม่เพียงแต่ทำให้ตลาดคริปโตเดือดปุดแต่ยังจุดประกายคำถามใหญ่เกี่ยวกับอนาคตของเหรียญนี้ด้วย สวัสดีครับผู้อ่านทุกท่านในบทความนี้เราจะมาดูกันว่าเหตุการณ์ล่าสุดวันนี้กับ XRP นั้นน่าสนใจขนาดไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อ Peter Brandt นักเทรดชื่อดังระดับโลกได้สร้างความฮือฮาในวงการคริปโตอีกครั้งเมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเขาได้ออกมาคาดการณ์ผ่านทวิตเตอร์ว่า XRP กำลังจะปรับตัวลงอย่างหนักและแนะนำให้ short หรือขาย short เหรียญนี้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้และผลลัพธ์ก็ออกมาตรงเป๊ะแบบไม่น่าเชื่อเมื่อวันที่ 10 ตุลาคมราคา XRP ได้ร่วงลงแต่ระดับต่ำสุดที่ 1.77 ดอลลาร์สหรัฐในรอบหลายเดือนก่อนที่จะฟื้นต่อ ฮาวากลับขึ้นมาอย่างรวดเร็วทำให้หลายคนเริ่มสงสัยว่าคำทำนายของ Brandt นั้นเป็นเพียงความบังเอิญหรือทักษะจริงๆ แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจมากขึ้นล่าสุด Brandt ได้แบ่งปันกราฟ TF รายสัปดาห์ของ XRP ที่ครอบคลุมช่วงเวลา 2014 ถึง 2027 ซึ่งเรียกเสียงฮือฮาอีกครั้งเขาใช้สเกลแบบลอการิทึมิกเพื่อให้เห็นแนวโน้มระยะยาวได้ชัดเจนยิ่งขึ้นและกราฟนี้เผยให้เห็นแพทเทิร์นที่เรียกว่าสามเหลี่ยมสมาร์ท Symmetrical Triangle ที่ซ้อนกัน2ชั้นสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยผมขออธิบายแบบง่ายๆสักหน่อยนะครับสามเหลี่ยมสมมาตรนี้เป็นรูปแบบกราฟเทคนิคที่แสดงถึงช่วงที่ราคาเหรียญกำลังสะสมพลังอย่างช้าๆมันเกิดจากเส้นแนวต้านและ ห่อแนวรับที่ค่อยๆเข้าใกล้กันจนในที่สุดราคาจะทะลุออกมาในทิศทางที่แข็งแกร่งและนี่แหละคือสัญญาณขาขึ้นหรือขาลงที่นักเทรดชอบจับตา สามเหลี่ยมชุดแรกในกราฟนี้ครอบคลุมปี 2014 ถึง 2017 ซึ่งเป็นช่วงที่ XRP กำลังก่อตัวและสะสมพลังก่อนที่มันจะทะลุออกมาในตลาดกระทิงใหญ่ปี 2017 ชุดที่ 2 ยาวนานกว่าคือช่วง 2018 ถึง 2025 ที่ใช้เวลาสะสมเกือบ 7 ปีเต็ม และนี่คือจุดสำคัญ ราคา XRP ได้ทะลุเส้นขอบบนของสามเหลี่ยมนี้ไปแล้ว ตามหลักการวิเคราะห์เทคนิคนี้ถือเป็นสัญญาณขาขึ้นที่แข็งแกร่งมากแสดงให้เห็นว่าเหรียญอาจกำลังเข้าสู่รอบบูมครั้งใหญ่หลังจากช่วงสะสมที่ยาวนาน Brandt เองก็ได้เขียนข้อความแคปชั่นที่กระตุ้นความคิดว่าในฐานะผู้ที่ศึกษากราฟคลาสสิกและประวัติศาสตร์มาโดยตลอดคุณเคยเห็นกราฟระยะยาวที่บริสุทธิ์และสมบูรณ์แบบขนาดนี้มาก่อนหรือไม่ซึ่งทำให้หลายคนในชุมชนคริปโตมองว่าเขาอาจกำลังส่งสัญญาณบอกใบ้ว่า XRP กำลังจะพุ่งสูงขึ้นอย่างจริงจังหลังจากผ่านช่วงการสะสมที่แทบจะไม่รู้จบ แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือส่วนที่เรื่องเริ่มกลายเป็นข้อถกเถียงร้อนแรงไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วยกับการวิเคราะห์ของ Brandt บางคนบอกว่าคำทำนายการร่วงครั้งก่อนของเขาเป็นแค่โชคดีเท่านั้นเพราะตลาดคริปโตโดยรวมในช่วงนั้นก็กำลังปรับตัวลงหนักอยู่แล้วจากความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐและจีนทำให้ใครก็ตามที่ short เหรียญใหญ่ๆแทบจะทำนายได้ถูกโดยอัตโนมัติและที่น่าสนใจคือบางคนถึงกับบอกว่า Brandt อาจกำลังพยายามสร้างแบรนด์ตัวเองด้วยการทำนายที่ดูดี แต่จริงๆแล้วอาจไม่แม่นยำเสมอไปนี่มันเป็นมุมมองที่ตรงข้า มอที่อาจทำให้ใครหลายคนตกใจ ตัวอย่างเช่นหากเราเทียบกับกราฟของคริปโตอื่นๆ ในอดีตบางเหรียญที่ทะลุสามเหลี่ยมออกมาแล้วก็ไม่เสมอไปที่บูมตามมาอาจจะทะลุแล้วกลับร่วงอีกหรือถูกปัจจัยภายนอกอย่างการเข้ามาควบคุมของรัฐบาลกระทบ ปัจจุบัน XRP ซื้อขายอยู่ที่ประมาณ 2.45 ดอลลาร์สหรัฐลดลงราว 6.3%ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาตามข้อมูลจาก CoinMarketCap แต่ในมุมมองทางเทคนิคการทะลุแพทเทิร์นสามเหลี่ยมขนาดใหญ่แบบนี้เป็นสัญญาณเชิงบวกที่นักวิเคราะห์หลายคนกำลังจับตาเป็นพิเศษมันเหมือนกับพายุที่กำลังก่อตัวก่อนจะพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า แต่มันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่นี่แหละคือคำถามที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจน ที่มา U Today https://u.today legendarytrader who predictedxrpsmassiveCrashSHARESUBERBULLISSCHART และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไปง่ายๆ แต่ผมอยากให้ทุกคนคิดสักหน่อย คุณคิดว่า Peter Brandt เป็นนักทำนายที่แท้จริงหรือแค่คนโชคดี การวิเคราะห์เทคนิคแบบนี้จะยังคงแม่นยำในตลาดคริปโตที่ผันผวนขนาดนี้ต่อไปหรือไม่ และหาก XRP บูมจริงมันจะส่งผลกระทบต่อนักลงทุนรายย่อยอย่างเราๆอย่างไร แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ บอกผมหน่อยสิว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองนี้ หรือบางทีคุณมีมุมมองที่แตกต่างออกไปอีก มาเริ่มการสนทนากันเถอะ